ตอนนี้เป็นอะไรมาครับ
เอ่อปวดหัวตัวร้อนไอแล้วก็มีเสมหะอะค่ะ
ครับ ก็อาจจะได้ยานะครับ ยาแก้ปวดลดไข้นะครับ ยาแก้ไอนะครับ แล้วก็ยาลดอาการเสมหะนะครับ สามตัวนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากที่ได้รับใบสั่งยาแล้วก็เดี๋ยวไปรับยาที่ช่องเบอร์สองนะครับ หลักในการใช้ยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยารับประทานหรือว่ายาใช้ภายนอกนะครับ ก็จะมีหลากหลายวิธีนะครับ ซึ่งหลักการโดยทั่วไปแล้วนะครับ ที่จะต้องใช้ให้ถูกก็คืออันที่หนึ่งนะครับ ใช้ให้ถูกกับโรคนะครับ ถูกกับโรค ถูกกับคน ถูกวิธี ถูกขนาดนะครับ ถูกเวลา แล้วก็ถูกเหตุผลนะครับ หมายความว่ามีความสมเหตุสมผลในการที่จะเลือกใช้ยานั่นเองนะครับ เราไปดูกันว่าในแต่ละอย่างเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ สำหรับการใช้ยาให้ถูกกับโรคก็คือว่าเราต้องใช้ยาให้ตรงตามกับอาการของคนไข้ครับ หรือว่าข้อบ่งใช้ของยานั้นๆ ที่เรียกว่าเป็น indication ของยานะครับ ถ้าในกรณีที่เป็นมีอาการปวดหัวตัวร้อนนะครับ จะต้องใช้ยาที่เป็นแก้ปวดลดไข้นะครับ ไม่ใช่เวลาที่มีอาการไข้ทีไรต้องไปซื้อยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อมารับประทานนะครับ ซึ่งอันนี้จะเรียกว่าเป็นการใช้ยาที่ไม่ถูกกับโรคนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือการใช้ยาที่ถูกกับคนนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าคนแต่ละคนนะครับ มีสภาพร่างกายที่แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับวัยกลางคนหรือว่าวัยสูงอายุนะครับ สภาพร่างกายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ อวัยวะต่างๆที่ในการทำงานในร่างกายก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นการใช้ยาที่สำหรับเด็กสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยจึงแตกต่างกันนะครับ ส่วนที่สามนะครับเป็นเรื่องของยาที่ใช้ให้ถูกวิธีนะครับว่ายาบางตัวนะครับสามารถที่จะใช้เป็นยารับประทานนะครับยาบางตัวใช้ฉีดยาบางตัวใช้ในการที่จะทาถูนวดนะครับหรือว่ายาป้ายตาหยอดตาอันนี้ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับส่วนถัดมานะครับก็คือใช้ให้ถูกขนาดนะครับถูกขนาดก็คือว่าในขนาดที่อายุสมมุติว่าเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กก็ต้องใช้ยาในขนาดที่ของเด็กนะครับอย่างเช่นพาราเซตามอลในขนาดสามร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมนะครับส่วนผู้ใหญ่ก็ต้องใช้ในขนาดห้าร้อยมิลลิกรัมแบบนี้นะครับเราต้องมีการใช้ให้ถูกขนาดนะครับส่วนถัดไปจะต้องเป็นถูกเวลานะครับส่วนของการถูกเวลาก็หมายความว่ามีสองส่วนครับส่วนที่หนึ่งก็คือว่ายาตัวนั้นครับให้รับประทานช่วง เช้ากลางวันเย็นหรือว่าก่อนนอนอันนี้เราต้องรับประทานให้ตรงกับเวลาที่ทางหมอได้จ่ายไปนะครับแล้วก็เป็นช่วงของระยะเวลาด้วยนะครับยาบางตัวครับต้องทานในช่วงระยะเวลาสามวันห้าวันเจ็ดวันก็แล้วแต่ชนิดของยานะครับยกตัวอย่างเช่นยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะนะครับต้องรับประทานติดต่อกันห้าวันนะครับซึ่งทางเภสัชกรหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์มักจะแนะนำเสมอครับว่าให้รับประทานยานี้ติดต่อกันจนหมดนั่นหมายความว่าความเป้าหมายปลายทางก็คือว่าเราอยากจะให้เรารับประทานยาจนครบห้าวันเจ็ดวันแบบนี้นะครับส่วนถัดไปนะครับ เป็นยาการใช้ยาที่ถูกเหตุผลนะครับหรือว่ามีความสมเหตุสมผลในการใช้ยานั่นเองนะครับคืออาจจะไม่ได้ใช้ยาที่ซ้ำซ้อนนะครับคืออย่างเช่นถ้ามีอาการปวดนะครับเรามักจะไปซื้อยากินเองนะครับใช้ทั้งยาพาราใช้ทั้งยา ต้านการปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับบางบางบางคนอาจจะซื้อมาสองชนิดแล้วก็รับประทานไปทั้งสองชนิดเลยอันนี้ถือว่าเป็นการใช้ยาที่ไม่สมเหตุผลนะครับเพราะว่าเป็นการใช้ยาที่ซ้ำซ้อนแล้วก็ฟุ่มเฟือยนะครับโอกาสที่จะเกิดอันตรายก็มีนะครับมันยิ่งจะเพิ่มทำให้เกิดอาการข้างเคียงหรือว่าอาการที่ไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาได้นะครับอันนี้คือเรื่องของการใช้ยาที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับหรือบางคนนะครับโดยเฉพาะคนแก่นะครับเวลาที่มีอาการเจ็บป่วยมา มักอยากจะฉีดยาเสมอเลยนะครับซึ่งการฉีดยานั้นนะครับเขามักจะใช้ในกรณีที่คนไข้ไม่สามารถที่จะรับประทานได้ครับหรือว่าคนไข้ที่มีการอาเจียนอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถรับประทานยาได้ถึงจะเป็นการใช้การฉีดแทนนะครับไม่ใช่ว่ามีอะไรก็อยากจะฉีดยาเสมอนะครับอันนั้นจะเรียกว่าเป็นการใช้ยาที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ยาที่เป็นหลักการใช้ยานะครับมีห้าอย่างหกอย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ยาให้ถูกกับคนถูกกับโรคถูกขนาดถูกวิธีถูกเวลาแล้วก็สมเหตุสมผลครับอันนี้เรื่องของหลักการใช้ยาครับ เดี๋ยววันนี้จะได้รับยานะครับเป็นยาแก้ปวดนะครับซึ่งยาตัวนี้นะครับจะต้องกินหนึ่งเม็ดหลังอาหารสามเวลานะครับเช้ากลางวันเย็นแต่ส่วนที่สำคัญของยาตัวนี้ก็คือว่าจะต้องกิน เฉพาะเวลาที่มีอาการเท่านั้นนะครับถ้าไม่มีอาการแล้วก็ก็ไม่ต้องกินนะครับ นะครับ ดื่มน้ำตามมากๆนะครับ หลักในการใช้ยารับประทานนะครับสำหรับในการใช้ยารับประทานนั้นก็ ยารับประทานมีหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นยาน้ำยาเม็ดยาเม็ดก็มีแบบแคปซูลนะครับยาเม็ดแบบเคลือบน้ำตาลนะครับยาน้ำยาน้ำแข็งตะกอนยาน้ำที่เป็นยาน้ำใสเหล่านี้ครับเป็นชนิดของยาที่ใช้ในการรับประทานนะครับซึ่งมีความสำคัญมากๆเลยครับที่จะส่งผลกับประสิทธิภาพของการใช้ยานะครับโดยส่วนที่มีความสำคัญมากก็คือเรื่องของเวลาครับเวลาที่ใช้ในการใช้ยานะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับยาบางชนิดครับต้องรับประทานก่อนอาหารนะครับอย่างเช่นพวกยาไดคลอกซาซิลีนยาเพนิซิลีนพวกนี้นะครับการที่บอกว่ายาตัวไหนรับประทานก่อนอาหารเนี่ยครับจะต้องรับประทานก่อนอาหารประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงครับเหตุผลก็เพราะว่ายาตัวนั้นครับมันจะออกฤทธิ์ได้ดีหรือว่าดูดซึมได้ดีในขณะที่ท้องว่างนะครับจะมีผลต่อการดูดซึมยานั่นเองนะครับส่วนที่สองครับถ้าบอกว่าเป็นยารับประทานหลังอาหารรับประทานหลังอาหารเนี่ยนานเท่าไหร่นะครับก็หลังอาหารประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับซึ่งหมายความว่ายาชนิดนั้นๆหรือว่าอาหารไม่มีผลต่อยายาไม่มีผลต่ออาหารนะครับสามารถที่จะรับประทานอาหารหลังอาหารได้นะครับ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหากว่ายาตัวไหนที่ไม่ได้ระบุเวลาว่ารับประทานตอนไหนก็สามารถที่จะเลือกมารับประทานหลังอาหารได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับยาบางกลุ่มครับเหมาะที่จะรับประทานหลังอาหารทันทีนะครับเหตุผลที่ต้องรับประทานหลังอาหารทันทีก็เพราะว่ายาตัวนั้นครับมันจะมีผลข้างเคียงนะครับที่จะมีผลต่อระบบทางเดินอาหารนะครับอาจจะทำให้เกิดอาการแสบท้องคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับอย่างเช่นกลุ่มยาพวกต้านการอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับอย่างเช่นยาไอบูโปรเฟนยาไดโคลฟีแนกกลุ่มนี้ครับจะมีผลระคายเคืองกระเพาะอาหารนะครับดังนั้นต้องรับประทานหลังอาหารทันทีแล้วก็จะต้องดื่มน้ำตามมากๆนะครับดื่มน้ำตามมากๆส่วนถัดไปนะครับยาที่บอกว่าเป็นยาที่ต้องรับประทานก่อนนอนนะครับรับประทานก่อนนอนเนี่ยห่างจากมื้อเย็นสักกี่ชั่วโมงก็ต้องรับประทานห่างจากมื้อเย็นประมาณสี่ชั่วโมงนะครับก่อนนอนประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับอันนี้คือส่วนของยาที่รับประทานก่อนนอนนะครับยาบางชนิดก็ไม่เหมาะที่จะรับประทานก่อนนอนนะครับอย่างเช่นยาพวกขับปัสสาวะลดความดันเหตุผลที่ไม่ควรจะรับประทานก่อนนอนก็เพราะว่ายาตัวนี้ครับมันจะรบกวนการนอนนะครับทำให้เรา จะปัสสาวะตอนกลางคืนนะครับดังนั้นก็เลยจะหลีกเลี่ยงนะครับการที่จะใช้ยาชนิดนี้ก่อนนอนนั่นเองนะครับยาบางกลุ่มครับยาบางกลุ่มจะจำเป็นจะต้องรับประทานตามเมื่อมีอาการเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกยาพาราเซตามอลนะครับที่หมอจะชอบบอกว่ารับประทานทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงหมายความว่ายาตัวนี้นะครับรับประทานเวลาที่เรามีอาการไข้ปวดหัวตัวร้อนเท่านั้นนะครับมีช่วงห่างของระยะเวลาในการรับประทาน สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับอันนี้คือเวลากับการรับประทานยานั่นเองนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งครับที่มีความสำคัญมากๆเวลาที่เราได้รับยานะครับก็คือว่าบอกว่ายานี้ต้องรับประทานติดต่อกันทุกวันจนหมดนะครับเหตุผลที่รับประทานติดต่อกันทุกวันจนหมดก็ว่าเพื่อป้องกันเชื้อดื้อยานะครับโดยเฉพาะกลุ่มยาฆ่าเชื้อกลุ่มยาต้านจุลชีพนะครับจำเป็นจะต้องรับประทานติดต่อกันจนหมดนะครับ ห้าวัน เจ็ดวัน แล้วแต่ชนิดของยาแล้วแต่โรคที่คนไข้เป็นนะครับอันนี้คือส่วนที่สำคัญนะครับของเวลากับการรับประทานยานะครับนอกเหนือจากนี้ครับยาพวก น้ำน้ำใสยาพวกที่เป็น แขวนตะกอนนะครับยากลุ่มเหล่านี้นะครับส่วนที่สำคัญสำคัญเลยก็คือว่าจะต้องเขย่าขวดครับเขย่าขวดก่อนรับประทานนะครับแล้วอีกยาอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องผสมน้ำก่อนรับประทานซึ่งเดี๋ยวเราจะได้อธิบายกันต่อไปว่าผสมน้ำมีวิธีการในการผสมอย่างไรนะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่จะต้องเป็นเทคนิควิธีการในการที่จะส่งเสริมการใช้ยาให้ถูกต้องครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของเวลากับการใช้ยานะครับ สำหรับยาบางประเภทนะครับจำเป็นจะต้องใช้เทคนิควิธีการในการผสมยานะครับโดยเฉพาะพวกยาฆ่าเชื้อสำหรับเด็กนะครับอย่างเช่นยาอะม็อกซิซิลินเพนิซิลินพวกนี้ครับ เขาจะทำมาในรูปแบบของผงแห้งนะครับหรือที่เรียกว่าเป็น dry syrup เหตุผลที่ต้องทำมาในลักษณะของผงแห้งก็เพราะว่ายาไม่คงทนในสภาวะที่เป็นน้ำมาแล้วนะครับดังนั้นจึงทำเป็นผงแห้งมาก่อนเสร็จแล้วก็ให้ให้พวกเราเนี่ยครับผสมเองนะครับโดยหลักในการผสมนะครับสำหรับยาพวกนี้นะครับต้องใช้ น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วหรือว่าน้ำสะอาดนะครับจะไม่ใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับเพราะการใช้น้ำร้อนมันจะทำให้เชื้อที่เราผลิตมาเป็นยาเนี่ยมันตายแล้วมันจะไม่ไม่มีประสิทธิภาพในการรักษานะครับโดยหลักการนะครับหลักการในการที่จะผสมยาในเบื้องต้นเลยนะครับเราจะต้องเคาะก่อนนะครับให้ตัวยาเนี่ยมีความร่วนซุยก่อนเสร็จแล้วเติมน้ำลงไปครึ่งหนึ่งครับไปครึ่งครึ่งหนึ่งของของขีดที่เขากำหนดไว้นะครับจากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันพอเขย่าให้เข้ากันเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เติมน้ำส่วนที่เหลือให้ถึงขีดที่เขากำหนดนะครับซึ่งปกติแล้วเขามักจะมีขีดที่กำหนดไว้ไว้อยู่แล้วนะครับก็คือว่าประมาณนะครับหกสิบมิลลิลิตรนะครับถ้ายาขวดเล็กแบบนี้จะประมาณหกสิบมิลลิลิตรนะครับห้ามผสมเกินเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการผสมเกินไปแล้วเนี่ยครับมันจะทำให้ยาเจือจางมากเกินไปแล้วจะไม่ได้ขนาดในการรักษานะครับภายหลังจากที่เราผสมแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ แล้วก็เขย่าอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นก็จะสามารถใช้ได้หลังจากการผสมเนี่ยครับประมาณเจ็ดวันนะครับให้ผสมใช้ทีละขวดนะครับพอแต่ว่ายาพวกนี้ครับจะเป็นยาที่จำเป็นจะต้องรับประทานติดต่อกันจนหมดอยู่แล้วนะครับ หลักๆก็คือจะไม่เกินเจ็ดวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าใช้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะครับผสมเสร็จแล้วอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันครับ